Quizizz พิชิต PISA การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนผ่าน Gamification โดยนางปาณิสรา อุ่นไธสง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วย Quizizz โดยเลือกโหมดยอดฝีมือ จากนั้นครูจะแชร์รหัสเข้าร่วมหรือ คิว อาร์ Code ให้นักเรียน โดยนักเรียนจะตั้งชื่อและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน เมื่อครูเริ่มเกม นักเรียนแต่ละคนจะสามารถตอบคำถามในอุปกรณ์ของตนเองได้ ซึ่งชุดคำถามที่ใช้จะมีความหลากหลายและครอบคลุมตามเนื้อหาของ PISA ที่จะประเมินความฉลาดรู้ใน สาม ด้าน ได้แก่ ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ โดยจะมีความหลากหลายของรูปแบบในเกม เช่น ตัวเลือก เติมคำ จัดเรียงลำดับ นักเรียนจะได้รับคะแนนเมื่อสามารถตอบคำถามได้ถูกต้อง และในกรณีที่ตอบผิด ระบบจะแสดงคำอธิบายที่ชัดเจน เมื่อเกมสิ้นสุด ครูสามารถตรวจสอบผลการตอบคำถามของนักเรียนในรูปแบบรายบุคคล รวมถึงสรุปรายงานผลคะแนนโดยละเอียด พร้อมทั้งแจ้งผลให้กับนักเรียนทราบ อีกทั้งมีการเสริมแรงทางบวก โดยให้คะแนนหรือรางวัลในเกมเพื่อดึงดูดความสนใจ และกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น การประยุกต์ใช้ Gamification ผ่าน Quizizz การนำเครื่องมือดิจิทัลที่สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียนยุคใหม่มาใช้ในกระบวนการเรียนรู้ จึงเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากลอย่างแท้จริง